สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนนำเคล็ดลับที่จะเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ว่ามันมีเคล็ดลับวิธีการที่เปิดความมั่งคั่งของเรายังไงบ้าง หลายคนที่เป็นคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดอยู่ และเป็นคนที่ต้องการให้ตัวเองนั้นมีผลลัพธ์ทางด้านการเงินเพิ่มมากขึ้น ผ่านกฎแรงดึงดูด ผ่านการทำงาน หรือพูดง่ายๆก็คือ เราต้องการใช้เทคนิคต่างๆ ที่จะทำให้เรานั้นเปิดรับความมั่งคั่ง วันนี้เคล็ดลับที่เตือนจะนำมาแบ่งปัน คุณจะต้องรู้ก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ อย่างแรกเลยคุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณจะเอาอะไร คุณต้องการหรือปรารถนาสิ่งไหน เพราะว่าถ้าคุณชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการนั้น จักรวาลหรือสิ่งที่คุณต้องการจะให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณนั้น เขาจะได้จัดสรรมาอย่างถูกต้อง เพราะว่าหลายคนนั้นกระจัดกระจายความต้องการของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือเวลาเราสั่งอาหารหรือไปที่ร้านอาหารหรือเมนูต่างๆ ถ้าเราบอกว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วเราก็คิดในใจว่าคนที่ทำอาหารหรือคนที่ต้องการเสิร์ฟอาหารให้เรานั้น เขาจะจัดมาตรงใจเราหรือเปล่าคะ แน่นอนค่ะว่ามันต้องไม่ตรงใจเราแน่นอน ถ้าเรารู้แน่ชัดว่าเราต้องการอะไรนั้น มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าง่ายต่อการที่จะเปิดรับความมั่งคั่ง วันนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไร จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของจักรวาลว่าจักรวาลนั้นจะจัดสรรสิ่งต่างๆมาให้คุณ บวกการลงมือทำของคุณในเรื่องนั้นให้สอดคล้องกัน บวกความเชื่อ ทีนี้วิธีการที่จะเปิดความมั่งคั่งของคุณ เตือนจะให้เทคนิคง่ายๆ วิธีการก็คือว่าถ้าคุณเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูด คุณจะรู้ว่าคลื่นพลังงานที่อยู่ด้านบน หรือคลื่นพลังงานบวก นั้นเปรียบเสมือนความรู้สึกที่คุณมีเพื่อที่จะเปิดรับความมั่งคั่ง ความรู้สึกที่คุณมีได้แก่อารมณ์ หรือความรู้สึกอะไรบ้าง ความรู้สึกปิติสุข ความสุข ยินดี โล่ง โปร่ง เบาสบาย ผ่อนคลาย คุณรู้ไหมคะว่าวิธีการที่จะเปิดรับความมั่งคั่ง นอกจากอารมณ์ที่สำคัญแล้วที่อยู่ในคลื่น vibration ที่สูง มันจะสามารถดึงดูดหรือเปิดรับความมั่งคั่งของคุณได้แล้ว สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือว่าความรู้สึกของคุณนั้นมันเป็นคีย์สำคัญ ถ้าวันนี้คุณไปในแนวทางเดียวกันกับความมั่งคั่ง คลื่นพลังงานที่สูงก็จะดึงดูดสิ่งที่สูง ถ้าคลื่นพลังงานที่ลบ เช่นความกังวลรู้สึกผิด เบื่อ แก้แค้น โกรธ ไม่เป็นที่พอใจ สิ่งเหล่านี้ก็ดึงดูดสูงเช่นกัน แต่ดึงดูดทางด้านลบเข้ามา เพราะฉะนั้นการเปิดรับความมั่งคั่ง หรือพูดง่ายๆก็คือต้องการให้ความโชคดีมาให้ คุณจะต้องคิดถึง พูดถึง รู้สึกถึง มองเห็น และกล่าวถึงคำที่คุณต้องการที่จะต้องการให้มันเกิด วิธีการให้คุณลองจับสังเกตคำพูด ความคิด ในหัวของคุณว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณหรือเปล่า เช่น ถ้าคุณต้องการได้รถใหม่ แต่คุณยังไปโฟกัสรถเก่า หรือคุณต้องการอะไรที่คุณต้องการใหม่ แต่คุณยังกล่าวโทษ รู้สึกผิด กังวล ส่งคลื่นความเครียด ความไม่พอใจออกไป แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรานั้นอยู่ตรงข้ามกับความมั่งคั่ง อีกวิธีหนึ่งที่จะเปิดรับความโชคดี เปิดประตูแห่งความมั่งคั่ง นั่นก็คือความเชื่อของคุณ สิ่งที่จะทำให้คุณได้รับหรือไม่ได้รับ หรือผลลัพธ์ที่อยู่ตรงหน้าของคุณ มันคือความเชื่อทัศนคติ หรือกรอบความคิด mindset ที่คุณมีต่อเรื่องนั้นๆ เช่น ถ้าคุณเชื่อว่าคุณไม่สามารถมีรักแท้ได้ ไม่มีใครรักคุณจริง แน่นอนว่าโอกาสที่คุณจะเจอคู่ครองหรือคนที่รักคุณจริงนั้นก็ยากมาก หรือถ้าเจอไม่ช้าไม่นานคุณก็จะกลับมาอยู่ mindset เดิมที่คุณมี เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นการเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งรอบด้านของคุณ คุณจะต้องเปลี่ยน mindset ของคุณ แล้วก็ปรับคลื่นอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ตรงกับคลื่นความรู้สึกของความมั่งคั่ง ความมั่งคั่ง เงิน หรือสิ่งที่คุณปรารถนา ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น และสิ่งที่ดีนั้นอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูง ในระดับอารมณ์นั้น คลื่นอารมณ์ที่สูง การรู้สึกเป็นอิสระ การรู้สึกที่เรามีความรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบาย คุณจะใช้วิธีไหนก็ได้ ที่ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกดี แต่วิธีการหนึ่งที่ทำให้คุณนั้นมีความสงบและเบาสบาย ทั้งทางกายและจิตใจนั่นก็คือการทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นศูนย์รวมของการรวบรวมการเห็นความคิดของตัวเอง การงดรับสื่อเสพสิ่งต่างๆ เพราะถ้าวันนี้คุณยังเสพข่าวลบ รับฟังเรื่องราวลบๆ แน่นอนผลลัพธ์ที่คุณได้เท่ากับเซลล์หรือความรู้สึกความคิดของคุณไปรับรู้เรื่องราวเหล่านั้นเข้ามาอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาจึงบอกให้คุณหลีกเลี่ยงเรื่องราวลบๆ เพราะสมองของคุณจิตใต้สำนึกของคุณ เขาไม่รู้ว่านั่นของเพื่อนคุณ ของข่าวหรือของคุณเอง แยกแยะไม่ออก สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ควรระวัง เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับการเปิดรับความมั่งคั่ง เตือนเชื่อว่าหลายคนนั้นปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น และมีความสุข สิ่งหนึ่งที่เราต้องเลือกทำและเราสามารถควบคุมได้เลย นั่นก็คือความคิดความเชื่อของเรา เราสามารถเปลี่ยนได้ เพราะในวัยเด็กนั้นเราถูกใส่โปรแกรมความเชื่อด้วยคนรอบข้าง พ่อแม่ผู้ปกครองของเรา ทั้งๆที่เราอาจจะรู้ว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดี หรือเลือกชอบ หรือไม่เลือกชอบได้ แต่สิ่งนั้นถูกปลูกฝังมา เราปัจจุบันเรียนรู้ชุดข้อมูลชุดนี้แล้ว เราสามารถที่จะเป็นผู้เลือกให้กับตัวเองได้ ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อไหน โดยการหาหลักฐานว่ามีใครบ้างที่ทำได้ในความเชื่อใหม่ที่คุณต้องการใส่เข้าไป เพื่อเป็นการเปิดประตู เปิดความคิดใหม่ให้กับตัวเอง เตือนก็ผ่านสิ่งนี้มาเหมือนกันว่าอะไรที่ทำให้เตือนนั้นประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น อะไรที่ทำให้เรามีความคิดมีหน้าตาชีวิตแบบใหม่ เพราะการเปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิด เขาถึงบอกให้คุณนั้นเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน นี่คือข้อคิดที่เตือนอยากแบ่งปันและฝากเพื่อนๆไว้นะคะว่าถ้าคุณต้องการเปิดรับความมั่งคั่ง ความโชคดี ทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน งานที่คุณทำ การเงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาคุณแบบง่ายๆ สบายๆ หรือความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเอง ความสัมพันธ์ต่อคนรัก หรือการบริจาคการแบ่งปัน การพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ จิตใจของคุณ เครื่องมือต่างๆ เหล่านี้จะเปิดรับความมั่งคั่งได้ ถ้าคุณรู้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนี้ ที่เตือนนำมาแบ่งปันวันนี้ และนำไปปฏิบัติ และเตือนเชื่อว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้น บวกกับการมองหาสิ่งที่ดี เพื่อที่จะให้ตัวเอง ความคิด เซลล์ต่างๆในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ใช้วิธีการฝึกฝนและทำซ้ำค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้น สำหรับวันนี้เตือนก็ฝากเคล็ดลับดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ